โรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร ในอดีตเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สี่ ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง เปิดทำการสอนครั้งแรกระดับชั้น มศหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อาศัยห้องเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเขาฝาชี มีนักเรียนรุ่นแรก สามสิบหก คน ครู สี่ คน ภารโรง หนึ่ง คน มีนายเจริญเชื้อเพชร เป็นครูใหญ่คนแรก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เปลี่ยนสังกัดจากกรมสามัญศึกษา เป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนต้นแบบ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน รุ่นที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นายพรเทพแป้นเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้พัฒนาโรงเรียนตามโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน อย่างต่อเนื่อง จนผ่านการประเมิน และได้รับการร่วมมือจากโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน จากชุมชน คณะกรรมการสถาบันศึกษา สัญลักษณ์ของโรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร ได้ต้นแบบมาจากพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ วงล้อมด้วยเก้าเหลี่ยมหนึ่งรูป ปรัชญาของโรงเรียน ชีวิตคือการศึกษา คำขวัญของโรงเรียน มีวินัยใฝ่ศึกษากล้าทำดี สีประจำโรงเรียนได้แก่สีเทาและสีแดง สีเทาหมายถึงสมอง และสีแดงหมายถึงความกล้า ตัวอักษรย่อของโรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร ได้แก่ตัวลอและตัววอ ลอลิง หมายถึงละอุ่น และวอแหวน หมายถึงวิทยาคาร ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน ผู้เรียนมีศักยภาพรอบด้าน มีเทคโนโลยี และนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ สนองความต้องการของชุมชน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ ประการที่หนึ่ง จัดระบบบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการการศึกษาตามมาตรฐาน โดยอาศัยข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ ประการที่สอง พัฒนากระบวนการการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประการที่สาม พัฒนาหลักสูตรของสถาบันศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐาน โดยคำนึงถึงศักยภาพของผู้เรียนและความต้องการของท้องถิ่น ประการที่สี่ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานทุกด้าน และพัฒนาศักยภาพครูให้เป็นครูมืออาชีพเพื่อเข้าสู่มาตรฐานสากล ประการที่ห้า ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อจัดการการเรียนรู้ และการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ประการที่หก ส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนในด้านการจัดการศึกษา สร้างทางเลือกและโอกาสในการประกอบอาชีพ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประการที่เจ็ด ส่งเสริมใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการการเรียนรู้ ประการที่แปด พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีความเข้มแข็งอย่างเป็นระบบ และมีคุณภาพ เป้าประสงค์ ประการที่หนึ่ง มีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการท้องถิ่น เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสากล ประการที่สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประการที่สาม มีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มุ่งผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพที่เกิดจากการปฏิบัติ ประการที่สี่ มีสภาพแวดล้อม บรรยากาศ แหล่งเรียนรู้ และการบริการด้านต่างๆ ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมให้สถาบันศึกษา เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ประการที่ห้า มีระบบงานประกันคุณภาพที่มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม สอดรับกับการปฏิบัติงาน มีผลประเมินคุณภาพที่ชี้ให้เห็นถึงการบรรลุเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นตามที่กำหนด สภาพปัจจุบัน โรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร เป็นโรงเรียนสหศึกษา จัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบสี่ มีพื้นที่จำนวน หกสิบสอง ไร่ สามงาน แปดสิบหกจุดสาม ตารางวา ทิศเหนือป่าสงวนแห่งชาติ ทิศใต้ถนนสาธาร ทิศตะวันออก ที่ดินส่วนบุคคล ทิศตะวันตก ที่ดินส่วนบุคคล อาคารเรียนและอาคารประกอบจำนวนหนึ่งหลัง อาคารอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งหลัง อาคารโรงอาหารและหอประชุมจำนวนหนึ่งหลัง โรงฝึกงานจำนวนสามหลัง บ้านพักครูจำนวนหกหลัง ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนจำนวนสามหลัง โรงคลองน้ำบาดาลใช้ดื่มจำนวนหนึ่งหลัง โรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร มีนักเรียนจากสามตำบล คือ ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ตำบลทรายแดง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ตำบลบางใหญ่ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สี่ ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง เป็นชุมชนบ้านเขาฝาชี มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น ที่สุดในตำบลบางแก้ว ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายของชำ ผลผลิตด้านการเกษตร ประมงพื้นบ้าน เนื่องจากมีแม่น้ำละอุ่นเป็นแม่น้ำสายหลักของชุมชน และแม่น้ำกระบุรีทางตะวันตก มีสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ สิบเอ็ด เป็นแหล่งเพาะพันธุ์อนุบาลสัตว์น้ำ อีกส่วนหนึ่งประกอบอาชีพเกษตรกร สวนยางพารา สวนกาแฟ สวนผสมผสาน ฐานะทางด้านเศรษฐกิจ ส่วนใหญ่ระดับปานกลางค่อนข้างยากจน การคมนาคมสะดวก ประชากรนับถือศาสนาพุทธร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด ชุมชนใช้บริการของโรงเรียนเช่น หอประชุม สนามกีฬา ยืมใช้วัสดุอุปกรณ์ตามความเหมาะสม โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนตามเทศกาล ชุมชนให้ความร่วมมือ ข้อคิดเห็น สนับสนุน ปัจจัยร่วมจัดการศึกษาตามศักยภาพ มีวัดปุญญารามเป็นศูนย์รวมกิจกรรมการพัฒนาจิต มีสถานีอนามัยบางแก้วนอก เป็นหน่วยบริหารด้านสุขภาพ มีศูนย์การศึกษา นอกโรงเรียน และห้องสมุดประชาชน อำเภอละอุ่น เป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม เป็นศูนย์ประสานงานติดต่อราชการในท้องถิ่น มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งแห่ง มีโรงเรียนระดับประถมศึกษาที่มีนักเรียนมาเรียนต่อจำนวนหกโรงเรียน มีสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว ดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีที่ทำการไปรษณีย์อำเภอละอุ่น เป็นศูนย์กลางการสื่อสาร แต่โรงเรียนต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ลำพังศักยภาพของท้องถิ่นคงไม่เพียงพอ ต้องอาศัยหน่วยงานราชการระดับจังหวัดเขต และระดับประเทศ สนับสนุนร่วมกับภาคเอกชนที่มีกำลังโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหน่วยประสานหลัก จากส่วนกลางสำนักเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบสี่ เป็นศูนย์ประสานงานในระดับเขต และควรมีเป้าหมายทิศทางการพัฒนาที่ชัดเจนร่วมกัน
รังสรรค์สร้างแต่ทางดี สามัคคีรวมใจรักร่วมกันสันสุข
จำนวนบุคลากรของโรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร มีครูผู้สอนจำนวน สิบเจ็ด คน และนักเรียนชายหญิงจำนวน สองร้อยเก้าสิบหก คน ผลงานของโรงเรียนและนักเรียน ห้องสมุดโรงเรียนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนต้นแบบห้องสมุดมีชีวิต ตัวแทนการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับโรงเรียน ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานมหกรรมวิชาการจังหวัดระนอง ตัวแทนการแข่งขันในโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับจังหวัด ประเภทสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเอ็ด จังหวัดชุมพร ตัวแทนการแข่งขันการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับโรงเรียนจังหวัดระนอง ตัวแทนการแข่งขัน ประดิษฐ์ดอกไม้ใบตองประเภทบายศรีสู่ขวัญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ระดับจังหวัด ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบ จังหวัดตรัง ตัวแทนการแข่งขัน วัสดุจากธรรมชาติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบ จังหวัดตรัง